สวัสดีครับ ผมจะมาทำนายสี่ปีนักษัตรมีปีชวดฉลูขาลและปีเถาะมีปีไหนคอยเกื้อหนุนเรื่องโชคลาภหรือแม้เป็นคู่ครองที่ดีมีความเหมาะสมขอเชิญรับคำทำนายครับ สวัสดีครับ ผมจะมาทำนาย โดยหลักโหราศาสตร์จีน คนปีชวดมีปีใดส่งเสริม ทางด้านเงินทอง โชคลาภลาภแบบฟลุกๆให้คุณทางด้านการเงินอย่างมาก ให้หาคนเกิดปีฉลูทำให้การคบค้ากันแล้วมีการส่งเสริมการเงินอย่างมากทำให้การอยู่ด้วยกันมีความราบรื่น จะซื้อลอตเตอรี่ให้คนปีฉลูซื้อให้หรือจับให้จะมีโชค และปีใดเป็นปีที่สมพงษ์กัน คือคนเกิดปีฉลู ทางด้านเนื้อคู่เป็นคู่ครองที่อยู่กันนาน อยากมีคู่ครองที่ดี เป็นเนื้อคู่อยู่กันยืนยาว เพศตรงข้ามคู่มั่นคนรัก สามีภรรยาให้หาเกิดปีฉลู คนเกิดปีฉลูให้คุณทั้งโชคลาภการเงินและความรัก เป็นปีที่ให้คุณของปีชวดปีหนึ่ง สุดท้ายนี้ให้นำศาสตร์นี้ไปใช้ จะเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ดวงชะตา ขอให้มีมีโชคดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ ผมจะมาทำนายโดยหลักโหราศาสตร์จีน คนเกิดปีฉลูมีปีใดส่งเสริมทางด้านเงินทอง โชคลาภ ลาภแบบฟลุกๆ ให้คุณทางด้านการเงินอย่างมาก ให้หาคนเกิดปีชวด ทำให้การคบค้ากันแล้วมีการส่งเสริมการเงินอย่างมาก ทำให้การอยู่ด้วยกันมีความราบรื่น จะซื้อลอตเตอรี่ให้คนปีชวดซื้อให้หรือจับให้ จะมีโชค และปีใดเป็นปีที่สมพงษ์กัน คือคนเกิดปีชวดทางด้านเนื้อคู่เป็นคู่ครองที่อยู่กันนาน อยากมีคู่ครองที่ดี เป็นเนื้อคู่อยู่กันยืนยาว เพศตรงข้ามคู่มั่นคนรักสามีภรรยาให้หาคนเกิดปีชวด คนเกิดปีชวดให้คุณทั้งโชคลาภการเงินและความรัก เป็นปีที่ให้คุณของปีฉลูปีหนึ่ง สุดท้ายนี้ให้นำศาสตร์นี้ไปใช้ จะเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ดวงชะตา ขอให้ประสบสุขกันทุกคน
สวัสดีครับ ผมจะมาทำนาย โดยหลักโหราศาสตร์จีน คนเกิดปีขาลมีปีใดส่งเสริม ทางด้านเงินทอง โชคลาภ ลาภแบบฟลุกฟลุกให้คุณทางด้านการเงินอย่างมาก ให้หาคนเกิดปีมะเมีย ทำให้การคบค้ากันแล้วมีการส่งเสริมการเงินอย่างมาก ทำให้การอยู่ด้วยกันมีความราบรื่น จะซื้อลอตเตอรี่ให้คนปีมะเมียซื้อให้หรือจับให้ จะมีโชค และปีใดเป็นปีที่สมพงษ์กัน คือคนเกิดปีกุล ทางด้านเนื้อคู่ เป็นคู่ครองที่อยู่กันนาน อยากมีคู่ครองที่ดี เป็นเนื้อคู่อยู่กันยืนยาว เพศตรงข้าม คู่มั่น คนรัก สามีภรรยา ให้หาคนเกิดปีกุล เป็นปีที่ให้คุณของปีขานปีหนึ่ง สุดท้ายนี้ให้นำศาสตร์นี้ไปใช้ จะเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ดวงชะตา ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปี
สวัสดีครับ ผมจะมาทำนาย โดยหลักโหราศาสตร์จีน คนเกิดปีเถาะมีปีใดส่งเสริม ทางด้านเงินทอง โชคลาภ ลาภแบบฟลุกๆ ให้คุณทางด้านการเงินอย่างมาก ให้หาคนเกิดปีมะแม่ ทำให้การคบค้ากันแล้วมีการส่งเสริมการเงินอย่างมาก ทำให้การอยู่ด้วยกันมีความราบรื่น จะซื้อลอตเตอรี่ให้คนปีมะแม่ซื้อให้ หรือจับให้ จะมีโชค และปีใดเป็นปีที่สมพงษ์กัน คือคนเกิดปีจอ ทางด้านเนื้อคู่ เป็นคู่ครองที่อยู่กันนาน อยากมีคู่ครองที่ดี เป็นเนื้อคู่อยู่กันยืนยาว เพศตรงข้าม คู่มั่น คนรัก สามีภรรยา ให้หาคนเกิดปีจอ เป็นปีที่ให้คุณของปีเถาะปีหนึ่ง สุดท้ายนี้ให้นำศาสตร์นี้ไปใช้ จะเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ดวงชะตา ขอให้มีโชคและคู่ครองที่ดีนะครับ